ปิดผลวิเคราะห์การรักษาสิวผิวแห้งขึ้นแก้มซ้ำๆเป็นหายหายแต่ว่าดีขึ้นได้ใน 7 วันยังไงมาดูกันค่ะเคสนี้นะเขาเข้ามาบอกว่าเขามีปัญหาสิวที่แก้มหนักมาก จากเมื่อก่อนไม่เคยมีสิวเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นผิวแพ้ง่ายรักษาด้วยตัวเองไม่เคยเข้าคลินิกเน้นใช้เวชสำอางเรียกได้ว่ารักษามาตั้งแต่แพงจนถูกจนจะมารักษาที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วค่ะเคสเนี้ยรักได้คุยกับเขาและรักวิเคราะห์ออกมาว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่เป็นสิวฮอร์โมนถึงจะมีการกินยาคุมก็เถอะแต่ว่ารักเช็คแล้วว่าการกินยาคุมของเขาอ่ะไม่ได้ทำให้เป็นสิวแต่สาเหตุสิวจริงๆของเขาอ่ะคือการเป็นสิวผิวแห้งที่มาจากการรักษาสิวมากจนเกินไปซึ่งเคสเนี้ยจริงๆแล้วไม่ยากเลยแค่ปรับ skincare ไปให้สม่ำเสมอทาให้ถึงทำให้เป๊ะเคสนี้ก็สามารถปิดจบได้ง่ายๆเลยตอนที่เขาเข้ามาคุยกับรักตอนนั้นแบรนด์รักยังไม่มีเจลแต้มสิวเขาก็เลยได้ใช้ตัวดูโอเซเซรั่มแดงกับกันแดดชมพูความที่เคสนี้ถึงจะเป็นสิวที่แก้มเยอะก็จริงแต่ว่าสาเหตุของปัญหาผิวเขาอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นรักก็เลยนัดดูผลเขาทุก1สัปดาห์ซึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยเขาใช้เซรั่มแดงกับกันแดดชมพูอย่างละ 3-4 ปั๊มผลที่เขาบอกรักมานะเขาบอกว่าแค่ใช้ 4 วันก็รู้สึกว่าหน้านิ่มสิวเริ่มไม่ผุดออกมาทั้งที่ปกติแต่ละวันสิวจะขึ้นบ่อยมากขึ้นทุกๆวันเอาจริงผลที่รัก test ได้จากภาพที่ถ่ายมาก็ตรงกันเลยสัปดาห์ที่2ด้วยความที่ผิวดีขึ้นเรื่อยๆก็บอกเขาไปว่าทั้งสิวแล้วก็รอยหายไวมากแล้วก็เลยถามเขาไปว่าเออทำไมแบบเห็นผลไวจังเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาใช้เซรั่มแดงครั้งหนึ่งอ่ะ4-5 ปั๊มเลยซึ่งทำให้พอครบ1เดือนพอดีเคสเนี้ยผิวก็คือดีขึ้นเลยเอาเคสเนี้ยมาเปิดผลวิเคราะห์ให้ทุกๆคนฟังอ่ะก็เพราะว่าเคสเนี้ยเขามีความเป็นนักสู้มากคือเขาบอกเลยว่าถ้าเขาไม่ท้อยังไงก็ต้องหายแล้วคนเนี้ยเป็นสายความรู้จริงๆคือเขาว่าตามรักมาตั้งแต่ Facebook IG แล้วก็เข้ามาดูคลิปความรู้ใน TikTok อีกคือเขาก็บอกว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขาอะทิ้งการรักษาแบบเดิมๆไว้เลยแล้วมาเริ่มต้นแก้ปัญหาสิวด้วยการทำให้ผิวแข็งแรงทำให้ตอนนี้ผิวเขาดีขึ้นมากซึ่งปัจจุบันอะตอนนี้เขาใช้ rukskin ครบเซตเลยก็คือมีทั้งตัวเจลแต้มสิวแล้วก็มีทั้งตัวเซรั่มทองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการรักษาสิวด้วยตัวเองอย่างจริงจังแต่ว่ายังรักษาสิวไม่สำเร็จก็แนะนำว่าให้จิ้ม bio เข้ามาประเมินผิวกับแอดมินแล้วมา consult ผิวกับรักได้เลยเพราะว่ารอบนี้จะได้ไม่ต้องรักษาสิวตัวคนเดียวอีกต่อไปมีรักและทีมงานช่วยดูแลแถมได้ความรู้แน่นๆในการดูแลผิวให้แข็งแรงไปเรื่อยๆด้วยนะคะ